สำนักงานตำรวจกัมพูชาเปิดเผย ว่าเตรียมส่งชาวเกาหลีใต้ 59 คนที่ถูกควบคุมตัวจากปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมออนไลน์เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากลับประเทศ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากคิมจินอารัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเกาหลีใต้นำคณะเข้าพบฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่กรุงพนมเปญในวันนี้ ทั้งคู่ได้หารือถึงความร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน โดยโพสต์ของฮุนมาเน็ตชี้ว่าสื่อประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศได้พูดถึงแผนของผู้นำประเทศนั้นในการหารือกับผู้นำเกาหลีใต้เกี่ยวกับแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าว ถ้าประเด็นดังกล่าวเป็นความจริงก็ขอให้ส่งสารไปถึงผู้นำเกาหลีใต้ว่ากัมพูชาไม่จำเป็นต้องให้ประเทศเพื่อนบ้านมาดำเนินการในเรื่องนี้และผู้นำของประเทศนั้นก็ควรหันไปแก้ปัญหาภายในประเทศอย่างเหมาะสมก่อนนะครับชมครับผลกระทบจากความกังวลที่เกิดขึ้นมันส่งแรงกระเพื่อมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นไทยลาวและเวียดนามด้วยหลังจากนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้บางส่วนเริ่มหลีกเลี่ยงการเดินทางมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับขณะเดียวกันการใช้ไม้แข็งของเกาหลีใต้สหรัฐและสหราชอาณาจักรก็นำไปสู่การตั้งคำถามถึงจุดยืนของไทยในการแก้ปัญหาดังกล่าวเช่นกันวันนี้นายนิกรเดชพลางกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแสดงความพร้อมในการร่วมมือกับทุกประเทศในการให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายจากฐานสแกมเมอร์
ถ้าจะมองว่าการเข้าไปของเกาหลีเนี่ยจะ เปิดโอกาสให้ไทยเข้าไปไหมเราเข้าไปมานานแล้วเราได้เริ่มเรื่องนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะครับแต่แน่นอนครับอาจจะมีการพูดจากันว่าจะมีการร่วมมือกันระหว่างไทยกับเกาหลีเพิ่มเติมอันนี้เป็นไปได้นะครับ